ข่าวดีดีกับพี่คำรนารน,น,าาาานตอนกรมปศุสัตว์ประกาศชัดตรวจจริงจับจริงลงโทษจริงใหญ่แค่ไหนก็จับนะ <ś c oughs> จะบอกให้ <ś c oughs> อย่าร้องดังใหญ่ก็าตา ก่าตาเราป้องกันแก้ไขเต็มที่ขอใมั่นใจพวกเราใช่ไหมครับคพื้นที่ปศุสัตว์เขตเจ็ดเป็นแหล่งผลิตสุกรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ มีการกระจายเนื้อสุกรออกไปทั่วประเทศมีการนำเข้ามาเลี้ยงมีการเคลื่อนย้ายสุกรนำสุกรเข้าโรงฆ่านับได้ว่าหลายล้านตัวต่อเดือนไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกหรือว่าสัตว์ปีกต้องตรวจสอบเวลาเคลื่อนย้ายผ่านด่านทั้งขาล่องใต้แล้วก็ขาขึ้นกรุงเทพตรวจใบอนุญาตจำนวนตรงไหมชนิดสินค้าตรงปกหรือเปล่าสุ่มเปิดตรวจด,ดูสัตว์มีชีวิตดูวิการของโรคด้วยถ้ามีดำเนินคดีในสัตว์ชุดนั้นเพื่อจัดการโรคกรมปศุสัตว์โดยสำนักงานปศุสัตว์เขต 7, 7 จึงบูรณาการกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรอย่างเข้มงวดประชุมหารือสรุปผลดําเนินการอุปสรรคต่างๆอย่างน้อยเดือนละครั้งโดยมีการตรวจสอบการเคลื่อนย้ายซากสุกรพร้อมกันชาวบ้านบางทีเนี่ยขนวัว5ตัว10ตัวบ้านเขาอยู่ข้ามไปอีกนิดเดียวมันก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งละบางทีเขาอาจจะไม่รู้เรื่องของอหลักเกณฑ์ในการเคลื่อนย้ายอันนี้ก็มีการให้ความรู้ไปนะครับแต่ถ้าในกรณีผู้ประกอบการซึ่งหย่เขารู้อยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้องมีการดําเนินคดีดังนั้นหากผู้ใดพบเห็นการกระทําผิด โปรดแจ้งได้ที่แอปพลิเคชัน d l d 4 0หรือสายด่วนกรมปรศุสัตว์0632256888ตลอด24ชั่วโมงเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการตรวจสอบอย่างทันทีเราดูแลรับผิดชอบผู้บริโภคนะครับตั้งแต่ต้นน้ำยังปลายน้ำมีขบวนการสุ่มตรวจสินค้าทุกขั้นตอนก็ขอให้เชื่อมั่นได้ว่านะครับกรมปุสัตว์เราดูแลรับผิดชอบตลอดห่วงโซ่การผลิตครับเพื่อความมั่นใจของผู้บริโภคครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือหน้าที่สำคัญของด่านกักกันสัตว์ครับสรุปให้ดีๆด,ดังนี้ดังนี้ว่ากรมปรศุสัตว์และปะศุสัตว์เขต7พร้อมดำเนินการกับผู้ทําผิดกฎระเบียบตลอดเวลาขอรับขอให้ประเทศไทยจงเจริญ เอาดีๆกับพี่คำรณมาตรการทั้งหลายทั้งปวงเป็นไปเพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชนสังคมโดยรวมและประเทศชาตินะ,<ล>ะจะบอกให้ออยยากให้เมืงไทแน